คำพูดนั้นถ้าเราไม่เอาเข้ามาคิดหรือไม่เอาเข้ามาในหูเรานะคะ เราไม่เอาหูเราไปไปขวางทางเสียงเหล่านั้นน่ะ ก็คือเราก็จบเลยเหมือนกัน เออเราก็จะไม่คิดเยอะกับคำพูดเขาเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้เห็นว่าเรื่องคำพูดของคนอื่นที่มันเป็นลบๆ มันเป็นปัญหาแค่ที่ตัวเราที่ที่เดียวเลยว่า ถ้าเราไม่เอาหูเรานะคะ ไปขวางคลื่นเสียงของเขาที่ส่งออกมา เราก็จะไม่คิด เรื่องลบๆเหล่านี้กับกับคำพูดที่เขาส่งออกมาเลย หลายคนคิดว่าปัญหามักจะทำให้เราท้อนะคะ ใช่ค่ะ ให้คำพูดเหล่านั้นผ่านเราไปเลย คิดซะว่าเขาไม่ได้พูดกับเราเหมือนคำพูดหนึ่งที่เขา สำนวนไทยที่พูดว่าให้ทำหูทวนลม คำว่าหูทวนลมก็คือ ปกติถ้าคลื่นเสียงเรามันจะมาตามลมใช่ไหมคะ ถ้าเราอยู่เหนือลม คลื่นนั้นมันจะมาตามลมก็คือมาใต้ลม ถ้าเราทำตัวให้อยู่เหนือลมคืออยู่ทวนลมนะคะ คลื่นนั้นมันก็จะไม่ขึ้นมาหาเรานะคะ มันก็จะไปข้างหลัง ก็ให้เราเป็นคนที่อยู่นั่นแหละค่ะ อยู่เหนือลมไปเลย ให้ลมมันให้ให้คลื่นเสียงเหล่านั้นอ่ะ มันไปตามกระแสลมหรือกระแสน้ำ ถ้าเห็นภาพชัดเนาะกระแสน้ำ ถ้าเราอยู่ต้นน้ำ ใครโยนสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีมานะคะ สิ่งนั้นมันจะไม่อยู่ที่ต้นน้ำค่ะ มันจะไหลไปปลายน้ำ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เอาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอายตนะทั้งห้า ตา หู จมูก ลิ้น กาย ไปอยู่ที่ปลายน้ำนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดี คุณจะได้รับมันทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นครูถึงแนะนำว่า ให้เราเป็นคน หูทวนลมหรือเป็นคนที่ไปอยู่ที่ต้นน้ำนะคะ เพราะถ้าเราอยู่ต้นน้ำ เราสามารถ มองเห็นทุกอย่างได้ทั้งหมด ไม่ว่าสิ่งที่เขาโยนมาเป็นสิ่งดีสวยงาม หรือเป็นสิ่งที่ ไม่น่าอภิรมย์เลยก็เป็นได้ เราก็ ไม่ต้องไปรับค่ะ เพราะเราอยู่ต้นทางแล้วนี่ อืม เราอยู่ต้นทาง ก็แค่เห็น เห็นแล้วก็รู้ว่า อ๋อ คนนั้นเขาโยนสิ่งดีสวยงามลงมา คนนั้นเขาโยนสิ่งไม่ดีออกมา เราไม่ไปรับสิ่งใดทั้งนั้น ไม่ว่าดีหรือไม่ดี ปล่อยมันไปปลายน้ำ นั่นแหละค่ะ ชีวิตเราก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตเรามันจะไม่เป็นปัญหาเลย แต่ทุกวันนี้ที่เป็นปัญหา เพราะเราเป็นคนอยู่ปลายน้ำ ไปอยู่ปลายน้ำแล้วไม่พยายามให้ผลักดันตัวเองเนาะ ไม่ผลักดันตัวเองให้ไปเป็นคนอยู่ต้นน้ำนะคะ ต้นสายของทุกสิ่ง เมื่อเราอยู่ปลายน้ำ สิ่งใดที่มันเข้ามาเรา จะรับ มันเยอะมาก แล้วเราจะเป็นคนคิดเยอะกับสิ่งที่เราได้รับ แม้บางครั้งสิ่งที่เขาโยนลงมาหรือพูดออกมาพ่นออกมาต่างๆ ด้วยกิริยาท่าทาง ด้วยวาจาต่างๆก็ช่าง บางครั้งเขาพูดทิ้งๆไปงั้นๆค่ะเขาไม่คิดว่าคนอื่นจะรับคำพูดของเขาแล้วเอาไปคิดเยอะเขาอาจจะไม่ได้ว่าเราอะแต่ว่าบางครั้งคำนั้นมันอาจจะโดนเราพอดีว่าเอ๊ะหรือคิดว่าว่าเราหรือเปล่าบางทีว่าเราก็ไปทำพฤติกรรมนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าเหมือนกินปูนร้อนท้องเนาะเราก็ดันเอาคำที่เขาพูดน่ะกลับเข้ามาเก็บในใจแล้วเราก็คิดตามว่าเขาพูดถึงเราไหมเขาต่อว่าเราหรือเปล่า ใช่ไหมคะแล้วแล้วเราก็เอาคำพูดนั้นน่ะ เขาเรียกว่ามาปรุงแต่งมาต่อยอดเขาอาจจะพูดแค่สามคำเราก็ไปต่อโอต่อมโนเรื่องเยอะแยะมากมายแล้วทำให้เราเป็นวิตกกังวลกับคำที่เขาพูด แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปบางครั้ง ใช้คำว่าบางครั้งเขาอาจจะ ลืมคำที่เขาพูดไปแล้วด้วยซ้ำ นึกออกไหมคะเวลาคนโมโหแล้วเวลาเขาด่าอะไรสักคนหรือด่าใครสักคนบางครั้งพอด่าไปแล้วตอนโมโหคือบางครั้งเขาก็จำคำพูดที่เขาด่าไปด้วยไม่ได้ด้วยซ้ำแต่เราที่เป็นคนฟังเรากับเรากับกับจำคำที่เขาพูดออกมาได้ทุกคำแต่พอวันหนึ่งมีโอกาสได้กลับไปถามเขาอ่ะว่าวันนั้นอ่ะคุณพูดคำนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าด่าออกมาเนี่ยคุณรู้ไหมว่าฉันรู้สึกแย่มากพอไปถามเขาเขาอาจจะบอกว่าอุ๊ย เขาพูดแบบนั้นด้วยเหรอไม่เห็นจำได้เลยนี่เห็นไหมคะกลายเป็นว่าคนที่เขาพูดออกไปอ่ะเขาอยู่บนต้นน้ำ คำที่เขาพูดออกไปเขาไม่สนใจว่าปลายน้ำมันจะไปไหนไปถึงใครมั่งเห็นไหมคะมันเหมือนปัญหาที่ครูบอกก็คือส่วนใหญ่พอคนที่เป็นก้อนปัญหาแล้วเขาปล่อยสายใยออกไปนะไม่รู้สายใยมันไปถึงไหนตอนไหนแล้วมันแล้วมันก็มันพันกันยุ่งเหยิงแล้วเวลาเราได้ยินอ่ะเราก็เป็นคนที่อยู่ปลายสายนั้นนะคะเราก็จะวุ่นวายกับคำพวกนั้นด้วยเหมือนกันมันก็จะทำให้ชีวิตเราค่อนข้างจะวุ่นวายแล้วบางครั้งคำว่าท้อก็คือบางครั้งเราไม่รู้เท่าทันปัญหาเหล่านั้นอ่ะเราก็จะรู้สึกว่า อะไรอะไรก็โยนแต่มาหาฉันอะไรอะไรก็ทำไมต้องเป็นแต่ฉันที่เป็นคนแก้อะไรอะไรทำไมทุกคนถึงต้องมาโยนให้ฉันเหมือนเราเป็นคำนี้เนาะจริงๆคำนี้ครูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใช้คำว่ากระโถนท้องพระโรง กระโถนท้องพระโรงอันนั้นน่ะเราคิดว่าเราเป็นกระโถนท้องพระโรง ใช่ไหมคะซึ่งจริงๆอ่ะคนอื่นเขาไม่ได้คิดหรอกเราอ่ะเปรียบตัวเราเองว่าเรื่องไม่ดีต่างๆหรือปัญหาต่างๆทำไมต้องเอามาให้เรา ซึ่งจริงๆปัญหานั้นอ่ะเราก็อาจจะสามารถเอาไปให้คนอื่นช่วยแก้ก็ได้แต่เราคิดว่าเราเป็นกระโถนไงคะอะไรก็โยนมาที่ฉันให้หมดเลยด้วยคุณโฟกัสตัวคุณเป็นแบบนั้นด้วยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างที่คุณคิด ทุกอย่างที่มันเข้ามาหาคุณอ่ะคุณก็เลยคิดว่า มันต้องมาลงที่ฉันเพียงแค่คนเดียวใช่ไหมคะมันมีนิทานเรื่องนึงเดี๋ยวคุณเล่าให้ฟังอันนี้อยาก อยากแชร์ชอบด้วยก็คือเรื่องกระโถนเนี่ยแหละค่ะ มีพระราชาพระองค์หนึ่ง ท่านให้ กระถางเนาะ ใช้คำว่าไม่ใช่กระถางเดี๋ยวให้กระโถนเออใช่ให้กระโถนกับโอรสสองพระองค์เพราะท่านอยากเห็นมุมมองของโอรสทั้งสององค์ท่านว่าท่านให้ในสิ่งเดียวกันไปก็คือกระโถนนี่แหละค่ะ กระโถนไปแล้วโอรสทั้งสองพระองค์จะเห็นสิ่งที่ท่านให้ไปเป็นแบบใดก็คืออยากเห็นแนวความคิดว่า คิดบวกหรือคิดลบแค่นั้นเองที่อยากเห็นแต่ทีนี้ พอให้ไป โอรสองค์โตนะคะเห็นว่าพ่อให้กระโถนมาใช่ไหมคะก็คิดว่า ทำไมถึงให้กระโถน เรามาเห็นว่าเห็นว่าที่ตำหนักเรายังไม่มีกระโถนหรืออย่างไรใช่ไหมคะให้เอามาทิ้งสิ่งสกปรกโสโครกหรือยังไงใช่ไหมพอพระโอรสองค์โตได้กระโถนไปนะคะก็ใช้กระโถนที่ได้ไปนั่นแหละค่ะไปเป็นที่รองสิ่งปฏิกูลทั้งหลายที่อยู่ในตำหนักเนาะก็คือให้มันไปเป็นกระโถนพูดง่ายๆแต่ทีนี้โอรสองค์รองอ่าเป็นคนคิด คิดใช้คำว่าคิดเยอะคิดมากพอเห็นกระโถนที่เสด็จพ่อให้มาก็คิดว่าสิ่งที่ท่านให้มาต้องไม่ธรรมดาสิ่งที่ให้มาต้องมีนัยยะอยู่ในนั้นเพราะว่ากระโถนมันก็เป็นสิ่งธรรมดาที่มีทั่วไปทำไม ทำไมท่านพ่อถึงให้มาท่านก็เอาไปคิดก็เลยบอกว่า ก็เลยไปนอนคิดอยู่คืนหนึ่งว่าสิ่งที่ให้มาคืออะไรทีนี้พอมองในมุมลบ นะคะลองมองในมุมลบว่ากระโถนมันก็เป็นสิ่งที่ใช้ทิ้งสิ่งปฏิกูลแต่ว่ามันน่าจะมีมุมอื่นให้กระโถนนี้ไปทำประโยชน์ได้ใช่ไหมคะทีนี้พอคิดแค่นี้ละค่ะโอรสองค์เล็ก ก็เลยคิดว่างั้นเอากระโถนเนี้ยที่ท่านพ่อให้อะ ไปเป็นกระถางปลูกต้นไม้โดยให้ช่างสวนที่อยู่ในตำหนักนะคะไปหาดินหาพันธุ์ดอกไม้ อ่าตกเอาซะดอกกุหลาบแล้วกันเนาะให้เขาเอามาแล้วท่านจะเป็นคนปลูกปลูกกุหลาบในกระถาง เอ้ยในกระโถนที่นะปลูกกุหลาบในกระโถนที่เสด็จพ่อให้มาแล้วก็ตั้งไว้ในห้องนอนนั่นแหละค่ะปลูกแล้วก็บำรุงดูแลรักษาอืมแล้วต้นกุหลาบนั้นน่ะจากต้นเล็กๆก็เริ่มเติบโตจนวันหนึ่งออกดอกนะคะจนวันหนึ่งออกดอกทีนี้เสด็จพ่อพอให้กระโถนขององค์ชาย ลูกชายทั้งสององค์ไปวันหนึ่งท่านก็อยากเห็นความก้าวหน้าว่าสิ่งที่ให้ไปอ่ะ พระโอรสของท่านไปเอามัน พัฒนาต่อยอดยังไงบ้างก็เลยเรียกองค์ชายทั้งสององค์เข้ามาเข้ามาเจอแล้วก็ถามว่า ให้เอากระโถนที่ท่านให้ไปน่ะเข้ามาด้วยว่าแต่ละคนเอามันไปทำอะไรได้บ้าง นะคะพอท่านเห็นลูกชายทั้งสององค์ถือมาเห็นองค์โตก็คือกระโถนก็คือเป็นที่ใส่สิ่งปฏิกูลตอนถือมาก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่แต่ขององค์เล็กนะคะขององค์เล็กกลับเป็นกระถางต้นไม้ใช้เป็นกระถางต้นไม้ท่านก็เลยเห็นว่าองค์ชาย ทั้งสององค์ของท่านน่ะมีความคิดที่แตกต่างกันทั้งๆที่ ได้สิ่งเดียวกันไป เห็นไหมคะแม้เราจะได้สิ่งธรรมดาเหมือนกันไป แต่ว่าแต่ละคนถ้าต่างมุมมองต่างความคิด เราก็สามารถแปรเปลี่ยนสิ่งที่ได้ไปที่แสนจะธรรมดานั่นแหละค่ะ ให้เห็นความแตกต่างหรือเห็นมุมมองวิสัยทัศน์ของแต่ละคนได้ ก็เหมือนปัญหาที่ครูบอกนะคะ องค์ชายองค์โตก็จะเหมือนแนวความคิดก็จะเหมือนคนธรรมดาที่เห็นปัญหาแล้วเราจะรู้สึกท้อนะคะ แต่ว่าขององค์ชายองค์เล็กก็จะเป็นคนที่มีปัญญา เมื่อเห็นปัญหาก็จะลุกขึ้นมาปรับปรุงแก้ไขมัน แล้วก็ทำให้มันดีขึ้น ทำให้จากปัญหานั้นกลายเป็นสิ่งที่ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปนะคะ อันนี้ครูมายกตัวอย่างให้ฟังว่าบางครั้งคนเราแม้จะเจอปัญหาเรื่องเดียวกัน แต่วิธีการแก้ปัญหาและวิธีการมองปัญหาไม่เหมือนกันเลยนะคะ อย่าคิดว่าคนเราจะเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่ครูเคยย้ำเสมอว่าความคิดเป็นตัวกำหนดพฤติกรรม เพราะฉะนั้น ปัญหาก็เป็นตัวกำหนดวิสัยทัศน์แล้วก็มุมมองของแต่ละคนได้เช่นเดียวกัน ปัญหาแม้จะเป็นปัญหาเดียวกัน แต่วิธีการแก้ไขไม่เหมือนกัน อันนี้คงจะพอเห็นนะ อันนี้ครูก็ยกตัวอย่างให้เห็นเรื่องกระโถนของพระราชาเนี่ยแหละค่ะ อืม มุมมอง มุมมองต่างกันจาก จาก สิ่งของที่ได้เหมือนกันนั่นแหละค่ะ